โตชื่อท้าวหยังก่อน
ท้าวถนอม
ท้าวถนอม นามสกุล
ศรีสว่างวงศ์
อยู่แขวงหยังก็
อยู่เมืองอุทุมพร แขวงสะหวันนะเขต
อ๋อ เมืองอุทุมพร แขวงสะหวันนะเขต ประเทศ
อยู่บ้านโพนตูม
สปป ลาวเด้อ โตมาจากไหนมื้อเช้านี่
เออ กันมื้อเช้านี่ก็ขี่รถจักรมาแล้วก็ฝากไว้ในด่านแล้วก็
หมายว่าขี่รถจักร คือขี่รถมอเตอร์ไซค์
แม่น
ออกจากบ้าน
แม่น
เอามอเตอร์ไซค์มาฝากไว้ในด่าน
แม่น
เราข้ามสะพานมา
แม่น
เรานั่งรถตู้มา
แม่น
ใจถึงขนาด มาเห็นแล้วเป็นจั่งใด
เห็นแล้วก็ภูมิใจนะ คุ้มค่าที่ได้มาเห็นนะ
คุ้มค่าบ่
คุ้มค่า คุ้มค่า
แต่ก่อนเคยเบิ่งแต่ในโซเชียลเนาะ แม่นบ่
แม่น เคยติดตามครูมาในติ๊กต็อกแล้วก็ในยูทูบ
คุ้มค่าบ่ มันคุ้มไหม
คุ้มค่า คุ้มค่า
เอาบอกพี่น้องทางไอ้เมืองอุดมไซดิ
เมืองแขวงสะหวันนะเขตอะ มื้อนี้ก็มาอยู่โคนอันสวนครูสะเอมเนาะ มื้อนี้เนาะ ตะกี้ก็เห็นในติ๊กต็อกในยูทูบเนาะ วันนี้มาเห็นตัวจริง มาเห็นตัวจริงก็แม่นความที่เห็นในยูทูบเลย แบบเอาคุใส่เลยนะ นี่คือยาง 6 มีดเด้อพี่น้องเด้อ ยาง 6 มีดเต็มคุเลยนี่
เมืองลาวบ่มีแนวนี้เนาะ
เออ อยู่เมืองลาวยังบ่เห็นเลยแบบนี้นะ
บ่ได้ตั๋วนะ
บ่ได้ตั๋ว บ่ได้ตั๋ว ความจริงแบบนี้
ต้นอายุ 20 ปีเด้อ
นี่ 20 ปี
งามันสิหลายเห็นบ่ งามันสิหลาย อยู่ในสวนนี่เด้อ นอกจากยางสิหลายแล้วนะ งาน้อยๆ บ่ได้หักออกมาเด้อนะ แม่นบ่ ของส่วนตัวมันหักเต็มอากลากบ่
เออ เต็มอากลาก
เออ งาสิบ่หักออกมาแล้วก็ ยุงสิบ่มีอยู่ในนี่
ครับ ครับ
สวนตัวนี้ยุงหลายบ่
หลาย หลาย
อยากบอกพี่น้องสะหวันนะเขตนะ ข้ามมาเบิ่งเด้อ มันมาสะหวันนะเขตกับนี่ไปกลับได้นะ มันบ่ไกลครับ มันบ่ไกลนะ มาเด้อ โทรมาก่อน 0872177176 ครูสะเอม บุญเสนา บ้านอยู่อำเภอโคกศรีสุพรรณ จังหวัดสกลนคร สะหวันนะเขตกับสวนเฮาไปกลับได้ โอเค สวัสดีครับ ไป